สำเนียงโดดเด่นร่มเย็นชลประทานจำปาดะหอมหวานอุทยานทะเลบันตลาดสัมพันธ์ชายแดนกับผมเด็กบ้านบ้านชื่อนายรสดีนวลน้อยวันนี้ผมจะมาเล่าตำนานทะเลบันให้พี่น้องได้ฟังกันครับ เขาว่าแหลกสามร้อยปีที่แล้วอุทยานแห่งชาติทะเลบันเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านบนเนื้อที่ร้อยยี่สิบห้าไร่อย่างความอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านอยู่ด้วยกันแบบมีน้ำใจช่วยเหลือกัน โยมาวันหนึ่งท่านผู้ใหญ่บ้านหลังจากที่แกได้เสร็จธุระแล้วแกก็ได้ขึ้นไปบนเรือนท่านแกได้ขึ้นไปบนเรือนตั้งว่านอนแกก็ฝัน แกฝันว่ามีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแกชายคนนั้นแต่งตัวโดยชุดขาวชุดยาวเลยขาบ้านเราเรียกชุดนั้นว่าชุดโต๊บผันผ้าด้วยบนวัวขาบ้านเราเรียกผ้านั้นว่าผ้าสะบันเดินเข้ามานั่งข้างแกจังกาบกันไปจังกาบกันมาชายคนนั้นก็ได้ทักผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาว่าลูกบ้าวลูกบ้าวมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมข่าวว่ามึงเป็นผู้ใหญ่บ้านนะให้ไปบอกชาวบ้านนั้นอย่าไปยักเทตรงนี้เสียมันอีกเกิดเหตุภัย พอผู้ใหญ่บ้านได้ยินบางสารนั้นก็ตกใจเลยเนาะ ก็ถามลบไปแล้วว่าฮ่าเหตุภัยที่มันอีกเกิดขึ้นนี่มันเหตุภัยอะไรเชื่อตึนบอกที่ได้ไหมชายคนนั้นก็ตอบรับมาแล้วว่าอัลล่าอย่าแต่โยโรมึงย้ายไปกับพ่อ พอผู้ใหญ่บ้านได้ยินบางสารนั้นก็ตกใจเติ้ลเลยทีนั้นก็เตรียมมากระโดดนั่งคิดว่าไอ้เรานี่เป็นผู้นำหมู่บ้านข่าวว่าแรงไปแล้วมันไม่เกิดขึ้นจริงเขาหาว่าเราเคี้ยวเล่าอย่าแรงดีว่าเลยเนาะ แกก็เลยเลือกที่จะไม่แล่งเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังพอแกไม่แล่งเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังแกก็ฟันพันนี้ติดติดกันสามคืนได้พอว่าแกฟันพันนี้ติดติดกันสามคืนได้แกก็แหวงเลยเนาะกว่ามันอีกเกิดขึ้นจริงแกก็เลยเรียกชาวบ้านมาประชุมรวมกันที่บ้านแกวันนั้นชาวบ้านมากันเต็มหมดที่บ้านแกนะมาประชุมปรึกษาหารือกันแกก็ได้เล่าความฝันของแกให้ชาวบ้านได้ฟังพอชาวบ้านได้ฟังบางสารนั้นก็ตกใจเลยเนาะก็มีเสียงมาว่าอัลลาห์ยายก็ย้ายเลยเนาะเพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านแต่ว่าบางเสียงเล่าก็ว่าอัลลาห์อย่าแต่โยยายกูโยตุรนตุรนในไม่ทราบเกิดอะไรที่กระโดดเบาเบาพนันเล่าแต่ว่าเสียงส่วนมากดูเขาว่าให้ยายคนที่ย้ายก็รับบานไปเอาเป็ดเอาไก่เอางัวเอาสิ่งของมีค่านะเก็บใส่พายเตรียมย้ายจากเถตรงนั้นนะขึ้นไปทางท่าเหนือดูสี่กิโลได้ พอว่าเดินขึ้นไปสี่กิโลก็ทราบว่าปบเถที่มันรามั่งเลยเลยเนาะก็ตั้งที่อยู่กันตรงนั้นปัจจุบันตรงนั้นนั้นเป็นหมู่บ้านหนองใบจันใต้อยู่ตรงนั้นสองนัดได้ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นเสียงมันดังโครมครามโครมครามนี่ดังหมดต่างๆป้าสัตว์หนุ่ยสัตว์ใหญ่นี่เล่นกันพานสัตว์บางตัวเล่นเข้ามาในหมู่บ้านเดินกะโรว่าสัตว์นั้นมันไม่เล่นเข้ามาคน กลัวคนอีจับมันกินแต่ว่านี่มันเล่นเข้ามาคนกินเลยพอชาวบ้านเห็นบางซานั้นก็พากันตกใจเลยเนาะพากันไม่มีใครห้านเข้าไปที่เกิดเสียงนั้นเลยจนเวลาผ่านไปผ่านไปสักเดือนหนึ่งได้ เสียงก็เงียบลงพอว่าเสียงเงียบลงแล้วทีนี้ชาวบ้านเลยก็สงสัยว่ามันเกิดเสียงไรเฉยตั้งเดือนนึงคิดเลยก็พากันไปเทตรงนั้นจากเทที่ชาวบ้านอยู่ไปเทตรงนั้นนะใช้เวลาสามชั่วโมงได้เดินไปเดินไปพอไปถึงแล้วอัลลอฮฺอักบัรมันกลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่พี่น้องต้นไม้ตาค้างนี่หล่อมเป็นกองกองใส่หมดบ้านที่อยู่วางก้อนก็ไม่รู้ว่าจมไปในโคลนนั้นด้วยไหมคนที่ไม่ย้ายออกก็สวัสดิ์จมไปในโคลนนั้นเลยเนาะก็ไม่รู้ว่าเอ็นดูว่าส้มน้ำหน้าดีพอชาวบ้านในเมืองซานั้นก็ไม่มีใครห้านเช็ดตัวเข้าไปที่ตรงนั้นอีกเลยพอเวลาผ่านไปผ่านไปตรงนั้นไม่มีใครอยู่ก็มีสัตว์น้ำกับสัตว์ป่ามาอยู่แทนพอยังสัตว์น้ำกับสัตว์ป่ามาอยู่แทนแล้วทีนี้ก็ยังพืชพันธุ์ธรรมชาติเกิดขึ้นแถมยังพันไม้ห้ายักษ์แล้วพอยังพันไม้ห้ายักษ์แล้วทีนี้นักธรณีวิทยาเลยเขาก็เข้าไปตรวจเล่พอเขาเข้าไปตรวจเล่เขาก็ได้บอกว่าตรงนั้นนะเป็นปรากฏการณ์ดินยุบเฉพาะเทเหมือนกับว่าถาใต้นั้นเป็นผงทำหลัวทางเดินน้ำสถาบนนั้นมีนาดินออกคุมโย พอดินเกิดการสั่นสะเทือนนะทำให้ดินยุบตัวลงไปแล้วทำให้เกิดเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ในปัจจุบันแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะอุทยานแห่งชาติทะเลบันได้รับรองให้เป็นอุทยานแห่งชาติสีเขียวในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับดีมาครับนี้ได้แล้วพี่น้องอุทยานแห่งชาติทะเลบันบ้านผมส่วนคำว่าทะเลบันนั้นมาจากในภาษามาลายูคือเกอเอตตะบันแปลว่าทะเลยุบ นี้เลยแล้วอุทยานทะเลบันบ้านผมผมก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกๆท่านมาเที่ยวชมกันได้มาสูด อากาศบริสุทธิ์มาแลนกมาชมไม้มาเดินริมบึ้งมาแลมาน้ำหรือว่าเขียดว่ามาน้ำตอนแรกผมก็ไม่รู้จักพอผมได้ไปแลกับตาตัวเองตัวมันเต่าเต็ดนี่พี่น้องตอนเสียงมันดูดังลั่นทางทะเลบันดังวักวักนั่น ถ้าพี่น้องเที่ยวชมอุทยานทะเลบันเสร็จแล้วผมก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกๆท่านขึ้นไปซื้อของที่ตลาดสัมพันธ์ชายแดนกันได้หรือว่าลักเขตบ้านเรานี่แหละมีทั้งของกินของใช้เลือกชมเลือกซื้อกันคลุยหมดสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูลนายอับดุลอาซิดอมารีเจ้าหน้าที่พนักงานอุทยานแห่งชาติทะเลบันขอบคุณครับบ๊ายบาย